ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับขลุบย่ำนานะครับตัวนี้เป็น ทำเบ็ดเสร็จแล้วนะครับโครงสองเมตรนะครับแต่ว่าที่อยากให้ดูนะครับก็ จะเป็นการติดตั้งล้อนะครับเพื่อ ไว้เดินทางนะครับหรือว่าไว้ขนย้ายนะครับ เพื่อให้สะดวกนะครับ ไม่ต้อง ทำการ สร้างรถ สาลี่นะครับ สำหรับเพื่อนเกษตรกรที่ มีขลุบใช้งานอยู่แล้วนะครับก็อยากมาแปลงล้อใส่นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับในช่อง YouTube นะครับก็ คอมเมนต์ถามนะครับว่ารีวิวตอนติดตั้งล้อให้ดูหน่อยนะครับ ก็เลยวันนี้มีโอกาสนะครับก็เลยจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณว่าอ่า ใส่ได้ทั้งล้อโมไซค์นะครับหรือว่าล้อที่เรามีนะครับตัวนี้เป็นยางตันนะครับ เป็นยางตัน ก็จะ เอาไว้ลุยนะครับสักหน่อยหนึ่งนะครับถ้าของอยากได้แบบนี้นะครับ วิธีการทำนะครับก็ ตัวนี้นะครับผมจะทำเพจนะครับ ติดกับด้านหลังตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มีเพจอีกตัวหนึ่งนะครับมาติดกับชุดล้อนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ สำหรับเพื่อนเกษตรกรหรือว่าเพื่อนชาวนานะครับ มีขลุบอยู่แล้วนะครับมีเครื่องมือนะครับตู้เชื่อม หรือเหล็กนะครับก็ใช้ไม่เยอะนะครับ สำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ ตัวนี้นะครับล้อก็เป็นล้อรถเข็นที่ก็ใช้ในการก่อสร้างนะครับ ก็หาซื้อได้ตาม ร้านวัสดุหรือว่าร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับทั่วไปนะครับ ลูกปืนนะครับเพลาตัวนี้เป็นเป็นเป็นเพลายาวนะครับ เราก็มาดัดนะครับ มาดัดให้เพลามีลักษณะนี้นะครับโค้งนะครับ แล้วก็ยันด้วยเหล็กตัวนี้เพื่อความแข็งแรงนะครับ แล้วก็เน้นนะครับเน้นตัวนี้ให้ ตั้งฉากกับพื้นนะครับเพื่อ รับน้ำหนักนะครับของตัวขลุบหรือว่าอาจจะมีคนขึ้นไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับตัวนี้ผมใส่น็อตล็อก สองตัวนะครับ เพราะว่า หาเพลารุ่นนี้ไม่ได้เจาะลูกปืนมาให้นะครับไม่เจาะสลัก หาตัวน็อตมาให้เลยต้องใส่น็อตตัวเมียสองตัวนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นล้อรถเข็น <coughs> ล้อโมไซค์นะครับแต่ว่า ต้องใช้ดุมนะครับ ของรถเข็นน้ำนะครับ ที่ใช้กับเพลายาวนะครับถ้าใช้เพลาสั้น ก็จะต้องดัดแปลงอีกแบบนะครับตัวนี้เป็นใช้กับเพลา เพลายาวนะครับ วิธีการติดตั้งครับก็ คล้ายกันนะครับ ก็จะยึดน็อตสองตัวนะครับ แล้วก็ ดัดโค้งนะครับเหล็กเพลานะครับ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีทำนะครับสำหรับตัวยึดเพลาล้อนะครับ ครับก็ จะพามาดูวิธีการทำนะครับ เราก็ต้องเตรียมเพลานะครับคือเพลาตัวนี้นะครับจะเป็นเพลายาวนะครับเราก็มาดัดปลายนะครับ ดัดปลาย ให้ขึ้นรูปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำเพจนะครับสอง <coughs> สองตัวนะครับ ก็ตัวหนึ่งก็จะติดอยู่กับโครงขลุบนะครับ ถอดน็อตได้เวลาใช้งานเราก็ถอดน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ ชุดล้อก็จะออก ก็จะดึงออกด้านข้างนะครับแล้วเราก็ลงใช้งานนะครับด้าน สำหรับขานะครับที่จะติดกับล้อก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ <coughs> ก่อนอื่นก็ทำเพจตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ต้องมีคู่กันน็อตตรงตรงกันนะครับเราก็มาขัน ขันติดกันนะครับแล้วก็ ทำที่ยึดขานะครับขาเราจะให้ล้อสูงล้อต่ำนะครับ <coughs> ก็อยู่ที่ความยาวของ ขาตัวเหล็กตัวนี้นะครับ ถ้ายาวมากเราก็หาเหล็กดามตรงกลางนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีขลุบย่ำนาใช้งานนะครับ <coughs> ก็อยากจะดัดแปลงนะครับใส่ล้อ ไว้เดินทางหรือว่า ไว้ลากจูงนะครับ ให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับก็ อยากมาแบ่งปันนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ทำ ดีกว่านี้นะครับก็ แนะนำได้เลยนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการทำล้อนะครับ ก็เพิ่มต้นทุนไปอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าได้ได้ความสะดวกสบายมานะครับ ก็มายึดติดนะครับถ้าเราเหล็กเป็นรางน้ำนะครับเราก็ยึดตรงกลางเลยก็ได้นะครับ ก็จะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ เห็นเพื่อนๆในช่อง YouTube นะครับให้ถ่ายให้ดูนะครับวิธีการทำวิธีการติดตั้ง ให้รีวิวชุด ติดล้อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ ติดตั้งล้อขลุบย่ำนานะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ ว่าจะเป็นล้อประเภทโมไซค์หรือว่าล้อยางตันนะครับ ก็ออกแบบยึดขานะครับให้ ให้มุมนี้นะครับ เป็นมุมฉากนะครับ เพื่อเป็นรับน้ำหนักนะครับ ก็เผื่อเวลาเราใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่ ข้าวปลูกนะครับ หรือลากของหนักๆไปด้วยคนขึ้นไปด้วยนะครับ จะได้รับน้ำหนักดี ขึ้นนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับเพื่อนเกษตรกรนะครับ ที่มีเครื่องมือที่จะพอทำเองได้นะครับ ก็ ไว้ดัดแปลงนะครับ <coughs> ถ้าเป็นเพลามอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะเพลาเล็กลูกปืนจะเล็กนะครับถ้าเป็นเพลารถเข็นน้ำลูกปืนก็จะใหญ่นะครับ ก็เลือกใช้เอานะครับสำหรับ คนที่จะดัดแปลงใช้งานนะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
มันจะตกถนนได้น่ะ ไป ไม่เคยไปหรอก อือฮึ Schön.